กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน เตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษ หรือตาลอน บ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 คนในพื้นที่มีประสบการณ์ คนติดดิน คบง่าย ใช้คล่อง ขอโอกาสรับใช้พี่น้อง โปรดเลือกเบอร์ 2 นายบุญคำเมือง สังกฤษ หรือตาลอน บ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดกา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกคนเก่าเข้าไปสารงานต่อ ก่องานใหม่ จริงใจ ชัดเจน เน้นทำงาน นายบุญคำเมือง สังกฤษ หรือตาลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 มุ่งมั่นพัฒนา เข้าใจ เข้าถึง เป็นที่พึ่งของประชาชน อยากเห็นการทำงานที่โปร่งใส อยากได้นักพัฒนาตัวจริง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษ หรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดกา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่น พัฒนาให้ตำบลของเราน่าอยู่ ควบคู่การดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โปร่งใสตรวจสอบได้ ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้างคนใหม่ โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายบุญคำเมืองสังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 จริงใจ กล้าคิด กล้าทำ ใจถึงพึ่งได้ ขอโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน โปรดเลือกนายบุญคำเมืองสังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้างคนใหม่ โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน เตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาลอน บ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 คนในพื้นที่มีประสบการณ์ คนติดดิน คบง่าย ใช้คล่อง ขอโอกาสรับใช้พี่น้อง โปรดเลือกเบอร์ 2 นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาลอน บ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกคนเก่าเข้าไปสารงานต่อ ก่องานใหม่ จริงใจ ชัดเจน เน้นทำงาน นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 มุ่งมั่นพัฒนา เข้าใจ เข้าถึง เป็นที่พึ่งของประชาชน อยากเห็นการทำงานที่โปร่งใส อยากได้นักพัฒนาตัวจริง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้าง โปรดกา เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่น พัฒนาให้ตำบลของเราน่าอยู่ ควบคู่การดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โปร่งใสตรวจสอบได้ ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้อง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้ โปรดเลือก นายบุญคำเมือง สังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้างคนใหม่ โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายบุญคำเมืองสังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 จริงใจ กล้าคิด กล้าทำ ใจถึงพึ่งได้ ขอโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน โปรดเลือกนายบุญคำเมืองสังกฤษหรือตาหลอนบ้านกลาง หมู่ 12 คนเก่า เบอร์ 2 เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพังขว้างคนใหม่ โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2